ดีด้วยค่ะ มัน hot hot นะคะ
<laughs>
อ่าเห็นสาวๆเดินแฟชั่น
นึกว่า Victoria's Secret
อ๋อเหมือนเลย
ของเมืองไทย
ใช่ไหมคะเป็นยังไงบรรยากาศเห็นสาวๆแบบเดินแฟชั่นโชว์
ดีค่ะ มัน
ก็ดีเนาะแล้วมันเป็นแบบกลุ่ม influ ทั้งนั้นเลยที่มาทำกับที่ เอส แอล ซี
ก็ดูสิว่าสิบห้าปีไม่เคยเจอกันอ่ะ
อ่า ใช่ดูสิ
มาเจอที่เนี่ย
แล้วบอกเลยนะไม่เปลี่ยนเลย เจอยังไงก็แบบนั้น
เจอเพราะเพราะอะไรล่ะ
คือแบบ
เพราะมาเอสแอลซี
เอสแอล ซีไง
ไง
แต่สามคนนี้ถือเป็นว่าเป็นเคสย้อนวัยของ เอส แอล ซี เลยไหมคะ
<laughs> คิดว่าเป็นอย่าง
ใช่ค่ะ
คือแบบ
นั้นนะ
ยุคกลับมาแบบ
เนี่ยย้อนวัยกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่แล้ว happy มากข้อสำคัญ เอส แอล ซี take care ดีมาก
ใช่
เป็นไม่รู้เรา happy อ่ะ take care ดี ที่อื่นมีแต่นั่นที่นี่บอกเติมไหมเอาอะไรไหมอยากได้อะไร ก็คุณโมนาบอกไปทุกวันเลยค่ะ
ไปบ่อยมาก
เป็นบ้านหลังที่สองแล้วค่ะ
เป็นบ้านหลังที่สองของพี่
ก็คือ
<laughs>
ก็
ช่วยดูแลเราตั้งแต่ภายในจนถึงแบบ
ใช่
ใช
ภายนอกให้เราแบบดู
ใช่
่
ดี
เนี่ยมะรืนนี้เขาก็นัดพี่ตรวจเลือดอีก
อ่า
เวลเน็ตดูหมดเลยเลือดเลือดทุกอย่าง
ดูแลกันแบบ
โอ้โห
ดูแลกัน
ระยะยาว
สุดยอดเลยเนาะดูถึงขนาดนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
เคล็ดลับที่ทำให้ทั้งสามท่านยังดูสวยแล้วก็ยังดูแบบ fresh อยู่ตลอดยังไง
ก็ต้องมีความร่าเริงมีความอย่าคิดเยอะเนาะแล้วก็ดูแลออกกำลังกาย ก็สำคัญก็
อย่าคิดเยอะแล้วก็ปรึกษากันว่าจะทำอะไรต่อ
เออใช่เพราะว่า
ใช่
ความงามอ่ะไม่ต้องหยุด เราต้องสวยสะดุดตาตลอดเวลา
เรียกได้ว่าความสวยแบบบอกต่อกัน ฉันทำอันนี้ดี ฉันทำอันนี้ดีก็คือแบบส่งต่อถึงกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็จริง ๆ แล้วเนี่ย การที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าการดูแลดีอย่างเดียวนะ จะต้องมีฝีมือ
อ่า
แล้วก็มีความปลอดภัย ก็บอกทุกคนว่า
จริงจริง
เรา สาม คนเหมือนเป็นตัวอย่างคนที่ ห้าสิบ อัปนะคะ ทุกคนว่าเราเนี่ยรักร่างกาย
อ่า
ร่างกายเรามีร่างเดียว ถ้าเราไม่รักร่างกาย แล้วเราจะรักอะไร เราจะพาร่างกายเราไปทุกอย่างใช่ไหมคะ
เราจะรักสามีไง
จริง
อ๋อ
<laughs>
มันมีความรักก็จะสดใสนิดนึงใช่ไหมคะ
ความรักค่ะความรักมีหลายอย่าง รักสามี รักตัวเอง
อาจารย์ตัวเองแล้วตัวจะมาทำอะไรอีกเนี่ย
เราต้องสวยและรวยมากด้วยอ่า
อ๋อ ตรงนี้มันสำคัญ
<laughs> สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลย
ต้องสวยและรวยมาก
เออ เออสวยแล้วไม่รว้ยก็ไม่ได้
ใช่แล ว
<laughs> ไม่ได้
นะ ไม่ได้ไม่
ใช
หรือรว่ยแล้วไม่สวยก็ไม่เอา
ได้
ใช
เออต้องมีทั้งสอ่ งอย่าง
ต้องมีทั้งสองอย่าง
แล้วมีสามีใหม่ด้วยไหม
ใช่แล้ว
เอาก็ดีนะ
ฉันว่าฉันจะจูบเธอแต่ฉันเป็นผู้หญิงนะฉันเลยไม่จูบ
<laughs> ถูก
ว้าว
อืมอ่า
อ๋อ
อ่า <laughs>
เขารักกันนะเพิ่ง
เรารักกัน
เพิ่งจะเจอกันเนี่ยเรานะ
อ่า
เรา สาม คนเนี่ยเวลาเจอกันแล้วเราเหมือนมีอะไรคล้ายกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นคนนะรักร่างกาย ดูสิ
แล้วบอกเขาสิว่าสามคนรวมกันอายุเท่าไหร่
เรา
โอ้ยดูสิ
เออ พอดีไม่ได้ยิน โอ้โฮ
<laughs> ไม่ถึงร้อย
ร้อยกว่าจีสามคน
แต่ตอนนี้ไม่ถึงร้อยแล้ว
ใช
ก็คิดว่าไม่ถึงร้อย
่ ใช่
ก็สำหรับว่างานวันนี้อยากให้เชิญชวนสำหรับคนที่อยากดูแลตัวเองแบบพี่ทั้งสามคน
ก็ถ้าใครนึกถึงสุขภาพแล้วก็ความงาม แล้วอยากเติมแต่งในสิ่งที่ขาดไปต้อง เอส แอล ซี เท่านั้น ที่ดูแลและใส่ใจคุณอย่างดีที่สุด
แล้วค่ะ ที่เอส แอล ซี มี wellness ด้วยนะคะ
อ่า
ดูแลตรวจเลือด ตรวจอะไรทุกอย่างเลย
แล้วก็
สุขภาพไขมันทุกอย่าง
ตรวจเรื่องสมรรถภาพทางเพศด้วยนะอ่า
อ้ออ้อ
อ่าครบวงจรครบวงจร
ไก่ไม่ขันเนี่ยทำให้ขันต้องต้องต้องได้อ่ะ เออ
แล้วก็แล้วก็น้องสาวไม่ใช่ว่าหน้าตาสวยอย่างเดียวนะคะ
เออแต่
น้องสาวจะต้องดูดีด้วยนะคะก็
อ่าเห็นไหมเขาทำทุกอย่างเลย
ทุกอย่างแล้วเนี่ยคือเราต้องดูแลเขาเรียกอะไรนะ หัวจรดเท้า เพราะว่าจริงๆแล้วเราดูแลทุกอย่างสิ่งที่ตามมาคือเรามีความสุข
ใช
ก็คือเรียกได้ว่าที่นี่ครบจบเลยถูกไหมคะ
่ ใช
ใช่
ใช่
่
ค่ะ
ค่ะอ่ารบกวนขอย้อนถามถึงเรื่องแบบเมื่อกี้ที่บอกว่ารักตัวเองแล้วตอนนี้ก็คือความรักก็ความรักก็คือดีด้วยตอนนี้พี่ชูชัยเป็นยังไงบ้างคะความรัก
ก็มีความรักตลอดเวลา
ใจ
ใครบินมาแล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกบอะเนาะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้ามาก่อนให้มีความสุข แต่อย่าไปคิดเรื่องนะหมายถึงว่ารักแบบเออผูกพันทางใจ
ไม่น่าล่ะเธอเลยแล้วเธอเลยถึงดูหนุ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยๆเลยเกี่ยวเกี่ยว
รักแบบเป็นผู้ให้ เกี่ยวไหมพี่
แต่คนก็ฮือฮาค่ะคุณชูชัยกับน้องบิ๊ก
<laughs> อ๋อ
ยังไงค่ะ
จริงๆไม่มีอะไรเขาน่ารักเขานิสัยด
ไม่มีอะไรเป็น Talk of the Town เลยจริงๆ
ี อืม
ตกลงคุณชูชัยกับน้องบิ๊กเป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ดูดูกันอยู่สิเออ
ดูดูยังเอายังไม่ใช้คำว่าสถานะแฟนเหรอคะ
คือจริงๆพี่รู้จักยี่สิบสามสิบปีเนาะ
แต่ถ้ามีก็ดีนะ
ก็เคยมาถ่ายละคร
ถ้ามีก็ดีนะ
ใช่
ก็ดีก็ดีนะ
เออ
มันก็อะไรเขาเรียกว่าไงเติมเต็ม
น่ารักอ่ะน่ารักน่ารัก
เติมเต็ม
เดี๋ยวนี้เขา
จริงๆก็เป็นคนก็เลย ถ้าเขาไม่เก่งอ่ะเขาไม่อยู่อยู่พื้นที่สื่อได้นานขนาดนี้
ใช่ ใช่
น่ารักอ่ะ
เออแล้วก็จริงๆก็เป็นคนทำมาหากิน แล้วก็บางคนตอนนี้ข่าวมาทำนองว่ามาเกาะเราอะไรเงี้ยบอกเลยนะคะใครมาเกาะฉันฉันไม่สายเปย์เนโนให้ความรู้ไปทำมาหากิน แล้วเขาก็ไม่ได้มาเอาอะไรกับพี่เลยนะเขาน่ารักมากบางคนบอกมาเกาะพี่รู้สึก
ก็จริง
เสียใจแทนเขา เพราะมันดูไม่ดีอ่ะไม่ใช่เลยไม่ใช่เขาไม่เคยมาเรียกร้องอะไรพี่เลย
จริงๆก็คือรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็มางานอีเวนต์แล้วก็คุยกันเป็นความสุขทางใจ
เอาน่ะความสุขทางใจ
เรามีแต่ให้ความรู้ให้อะไรที่ไปต่อยอดในชีวิตเขาเพราะพี่บอกว่าดาราวันหนึ่งอ่ะมันมีสามารถที่จะ ล้มหายตายจากใช่ไหมแต่เขาอยู่ได้นานขนาดนี้แสดงเขาเก่ง พี่เลยสอนว่าเอาลองมาขายของอะไรในออนไลน์สิที่เหมือนแม่บุ๋มเนี่ย
อันนี้เจ้าแม่ออนไลน์
เห็นไหมรวยจากออนไลน์ก็เลยบอกน้องบิ๊กเธอเป็นถึงขนาดนี้ เธอต้องเอาแบบน้องแก้มบุ๋ม
ๆใช่
แล้วเงินก็จะเข้ามา
ใช่เขาเรียก
เก่งนะ
บอก
ว่า
คนเนี้ย
เออเก่ง
เก่ง <laughs> เขาเรียกว่า
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเก่งมาก
เขาเรียกว่าสอยเงินจากอากาศ แล้วก็จ่ริงๆแล้วเนี่ย
ใช
ที่วิที่คุณชูชัยพูดเนี่ย ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม จริงๆมันมีเรื่องให้พูดคุยกันเยอะแยะ ที่มัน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 ไม่ใช่เรื่องที่แบบเลวร้ายอะไรมากมาย
อ่า
เราเนี่ยเรื่องส่วนตัวเราควรจะเก็บไว้ แล้วก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่เรื่องที่มันน่าสนใจที่มันร้ายแรงอ่ะ ไปสนใจอันนั้นดีกว่า แล้วก็จะมีความสุขการที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แสงแต่ละแสงเนี่ยกว่าพวกเราเนี่ยจะสร้างแสงมาได้เนี่ยล้มแสงเราภายในค่ำคืนนะลูกนะ พวกหนูเข้าใจนะคะ แล้วแม่ลีก็บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วว่า เรามองทุกอย่างในแง่บวก ใครทำอะไรกับเราไม่เราไม่ชอบเราก็อย่าทำกับเขาเพื่อนให้หยุด
โทษนะคะโทษนะคะแสงอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออ
ตรงนี้
<laughs>
แสงค่ะไฟฉายไฟฉายดวงใหญ่มาก
เรียกได้ว่าเป็น สัมพันธ์ที่ดีเป็นเป็นความหวังดีต่อกัน
ใช่ใช่ใช่
คุณชูชัยแบบเห็น feedback ไหมคะ แบบอาจจะมีคอมเมนต์แบบว่าเราแบบ
อ๋อมีเยอะพี่รู้สึกสงสารเขา
ไม่ได้รู้สึก
แล้วก็มองพี่เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นกระเทยเฒ่าตุ๊ดแก่ไปเลี้ยงเด็ก ตุ๊กแก่ใช่เกาะไม่หยุดเลย แต่ถ้าบอกตุ๊ดแก่ไม่เอานะฉันยังไม่แก่ แล้วมีแต่ให้ให้ความรู้ไม่ได้ให้เงิน
อะไรตุ๊ดหล่อ ตุ๊ดหล่อไม่ได้ตุ๊ดแก่ตุ๊ดหล่อ
ไม่ใช่บางคนมันเขียนมาไงดราม่า
ช่างเขาเถอะ
ใช่
ใช่ไหม
แหมเราเรามันคนในสังคมอ่ะใครอยากจะเขียนใครอยากจะพูดอะไรก็มีแรงพูดไปเถอะเราไม่เราไม่หมาย
เออ ใช่ดราม่ามีเยอะเราก็เราไม่อยากให้เขามองมองเราเป็นแบบนั้น
ก็เรียกว่าปล่อยผ่านไม่สนใจดราม่าคนที่เข้ามา
คืออะไรที่มันเป็นเอ่อ negative อย่าไปสนใจ แต่เราบางครั้งก็ต้องมาพูดให้คนเข้าใจเหมือนกันว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ใช่คบเพราะเซ็กหรืออะไรไม่ใช่ เราอยากให้น้องได้ดีมีความสุขเนาะทุกคนอยู่ในพูดง่ายเราเหมือนกับอยู่ในในพื้นที่สื่ออะมีอะไรช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันก็แค่นี้เองเนาะ
โอเค
ครับ
โอเคไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีนะคะ
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ